จะมาสร้างบ้านให้น้องดาวนะคะ กลับ เป็น มาช่วย น้องดาวแล้วก็ครอบครัวนะคะในการไถ่ที่ดินคืนนะ นะเป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกันตอนนี้กลับเป็นการมาช่วย ในการไถ่ที่นะของน้องเขาแต่บ้านที่จะสร้างให้น้องก็ยังสร้างอยู่นะสร้างแค่ห้องเดียวพอสี่คูณสี่เมตรนะคะแล้วก็เป็นการที่มาช่วยเขาในการ เอาที่ออกมานะคะเพราะว่าที่ดินเนี่ยของเราเราก็รักจริงปะ ดังนั้นแม่ออนเห็นว่าสำคัญมากตรงนี้นะคะ
ก็รู้สึก โล่งอกเนาะเพราะว่ามัน มันอยู่ในอกกันมาประมาณเจ็ดปีแล้วก็ตั้งแต่รู้ที่ว่าเทียนโทรขายออกไปจำนวนเงินประมาณสองแสนถึงก็ วันนี้เป็นวันที่ คล้ายว่าวันที่เราคอยมาน่ะเพราะว่า มันมันดีใจเพราะว่ามันอยากจะได้ ได้คืนมาตั้งนานแล้วถึงก็มันเป็นวันที่เราคอยมันเป็นระยะเวลาเจ็ดปีว่าตอนนี้มันจะได้ถึงก็ มันก็ได้มา มันมันเป็นความรู้สึกที่ว่ามันมันพูดไม่ออกแต่มันดีใจแบบ ดีใจตั้งแต่ อยู่ที่บ้าน เขาแล้วตั้งแต่เขาฉีกสัญญาพอเขาเริ่มฉีกสัญญาคือมันเป็นอะไรที่แบบ มันโหลงมันโหลงมากๆตั้งแต่ในชีวิตนี้นี่ที่แบบมันโหลงออกกับเรื่องนี้ที่มันโหลงออก มากๆดีใจอ่ะ
แม่ก็ดีใจมากๆเล่นในดาวนี้เลย
พอผมได้ไม่เอากันแน่นอนทำได้อย่างเดี๋ยวนี้เอาเลย
อยากจะขอบคุณเจ้ออนถ้าไม่มีเจ้ออนก็ เหมือนที่บอกคือไม่มีวันนี้ถึงก็ ขอบคุณบริษัทห้างทองเอชัยกรุ๊ปที่ว่าให้โอกาสเด็กคนนี้ตั้งแต่ครั้งแรกเข้าไปทำงานจนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็อยากจะขอบคุณเจ้ออน ขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณแบบมันไม่มีคำไหนดีมาเราขอบคุณจริงๆขอบคุณแบบที่ ช่วยครอบครัว ของน้องก็ ขอบคุณเจ้ออนมากๆค่ะ
ไม่มีสิ่งไหนที่ยาก และไม่มีสิ่งไหนได้มาแบบง่ายๆ สิ่งที่ได้รับในวันนี้เป็นผลมาจากการตั้งใจทำงาน ความกตัญญูกตเวที ของขวัญจากพลังแห่งความดี กลั่นเป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจได้เสมอ